สวัสดีครับ มือใหม่ท่านใดที่หัดขยายพันธุ์กลางแจ้งอยู่นะครับ มีสิ่งที่ควรระวังที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็คือ เวลาที่เราเสียบยอดกลางแจ้งแล้วเนี่ยมันก็จะติดประมาณนี้นะครับเนี่ย อันนี้ติดแล้วนะครับเป็นฝรั่งน้ำดอกไม้ตัวนี้นะครับ ก็มีข้อควรระวังคือว่าหลังจากที่เราทำไปได้สักพักหนึ่งเวลาที่กิ่งของเขาติดแล้วแบบนี้นะครับ ก็ดูว่าเนี่ยช่วงเนี้ย กิ่งของต้นตอต้นตอเดิมเนี่ยที่เราทำเป็นต้นตอเนี่ย มันจะแทงยอดออกมาหรือไม่นะครับเนี่ย พวกนี้ครับ มันจะแทงยอดออกมา ต้นพวกนี้ให้เราพยายามเด็ดออกทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยต้นพวกนี้จะดูดน้ำเลี้ยงตามท่ออาหารได้ดีกว่ายอดใหม่ที่เรานำมาแปะตัวนี้นะครับนำมาเสียบข้างเนี่ยยอดใหม่ตัวนี้เนื้อเยื่อยังไม่สมานกันดีนะครับ จะทำให้เวลาที่ถ้าเราปล่อยให้ยอดพวกนี้นะครับ ยอดจากต้นตอเดิมเนี่ยเติบโตขึ้นมาเนี่ยจะแย่งน้ำแย่งอาหารยอดพันธุ์ดีที่เรานำมาเสียบยอดนะครับ อันนี้ก็ต้องเด็ดออกให้หมดนะครับ อย่าให้หลงเหลือนะครับ เพราะว่าถ้าหลงเหลือปั๊บเนี่ยจะมีปัญหาอัตราการเจริญเติบโตของยอดพันธุ์ดีที่เรานำมาเสียบทันทีนะครับเนี่ย เนี่ยเด็ดออกให้หมดเลยนะครับ อย่าให้เหลือพวกนี้ ยอดพวกนี้จะมีการแย่งน้ำแย่งอาหารสำหรับยอดพันธุ์ดีที่เรานำมาแปะข้างหรือว่าเสียบข้างนะครับเนี่ย เด็ดออกให้หมดเลยอันนี้ครับ หลังจากที่เราเด็ดออกหมดแล้วนะครับ สักพักหนึ่งประมาณสัก สามสี่ วันก็จะขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับยอดจากต้นตอพวกนี้เราก็ต้องหมั่นเด็ดเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่หมั่นเด็ดออกมาเนี่ยยอดพันธุ์ดีที่เรานำมาเสียบที่ติดแล้วนี่อัตราการเจริญเติบโตจะช้านะครับเนี่ย สองกิ่งนี้ติดทั้งหมดแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย การเสียบยอดกลางแจ้งก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาที่ใครปลูกต้นตอไว้แล้ว หรือว่า ปลูกต้นฝรั่งไว้แล้วเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนยอดเป็นสายพันธุ์ดีสายพันธุ์อื่น ก็สามารถที่จะทำได้แบบนี้เลย แต่เวลาที่ติดแล้วหรือว่าทำไปได้สักพักหนึ่งสักหนึ่งสัปดาห์นี่ถ้ามีพวก ยอดจากต้นตอโผล่ขึ้นมานี่เราก็ต้องมีการเด็ดออกนะครับ เพื่อไม่ให้มีการแย่งน้ำแย่งอาหารพวกยอดพันธุ์ดีที่เรานำมาเสียบข้างหรือว่าเสียบยอดไว้นะครับ ผลงานก็จะประมาณนี้แหละครับ สามสี่วันก็จะโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่งครับ ก็ต้องหมั่นตรวจดูแปลงนะครับ ถ้าสมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งมาตรวจดูครั้งหนึ่งเนี่ยยอดพวกนี้ก็จะมีการเจริญเติบโตไปเยอะพอสมควรครับ